อยู่ที่เอ่ออุทยานใช่ไหม
โอ้ย
<laughs> เป็นเป็นแบบว่านางเอกที่ไม่ได้เรื่องค่ะขอโทษ
นี่นะคะสมิธจะต้องเป็นนางเอกครั้งนี้นะอย่าลืมนะ
ตอนนี้
ปลาไผ่จ้า หนึ่งจุดแปดแปดกิโล ทางเดินก็ยังสบายอยู่นะคะตอนนี้ มีแค่อากาศที่ร้อนอบอ้าวมาก
แต่ไม่ชันเนี่ยนะ
ๆอือฮึ
คิดอะไรไม่ออก
เอาเกลือแร่ป่ะครับ ถ้าเอาบอกได้ครับผม เหล้าขาวป่ะครับ
คือเรามาที่ภูสอยดาวกันวันนี้
อ๋อเพิ่งกลับไปพูดไปอ่ะ
เรายังไม่ได้เริ่มเลยบอกว่า <laughs> ใช่ เราเดินมาแล้วทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ สองจุดสี่ กิโล ผ่านมาแล้วสองเนิน
ก็โอเคนะอ่า
เนินสองญาติกับเนินปราบเซียน
เหลืออีกสามเนิน
อือฮึ ก็อากาศดีนะ
เพิ่งมาดีตอนนี้ <laughs> เพิ่งมาดีตอนนี้
ก่อนหน้านี้มันก็ร้อนอบอ้าว แต่ว่ามันก็ดีที่ฝนไม่ตกไง
อืม
ครั้งนี้นะคะ เรา เรามาพร้อมกับรองเท้าใหม่
<laughs> เดี๋ยวนะ
อวดก่อนอะไรอ่ะ อวดพ็อปตลอดเลย
ดีไหมดีไหม
ดีมากเลยอ่ะ
มันดูนิ่มนะมีหน้าวันนี้ลี่เดินเร็ว
ชอบอ่ะ เออ ใช่ เพราะรองเท้าอันเดิมมันใหญ่ไป ไซส์มันใหญ่ไป เพราะทีแรกเรานึกว่าเวลาเราใส่รองเท้า trail อ่ะ มันจะต้องไซส์ใหญ่ใช่ป่ะ แล้วก็เลยซื้อไซส์สามสิบเก้าที่แล้ว ปรากฏว่า
โอ้สามเก้าเลยเหรอ
ใช่ ใหญ่มากหลวม เวลาเดินมันก็เลยลำบาก
ใส่ได้ไงสามเก้า
ก็ใส่มาสี่ปีนะ <laughs> แต่แนทก็วิ่งเร็วอยู่แล้วอะ
อืม
แนทจะวิ่งผาหินกู่ให้เราได้นอนชะง่อนหิน
เรียบกว่านี้ นี่มันยังเป็นทางขึ้นเดี๋ยวขวางทางเขา
นางเอกคะ
<laughs> ตอนนี้เรามาถึงลานสนภูสอยดาวแล้ว
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเราจะแพนไปดูที่ป้ายลานสนภูสอยดาวที่พี่ติ๊ก
สวยมาก
ตรงนี้สวยมากเลย
อากาศ
ดอกหงอนนาคมีแค่ที่นี่ที่เดียวเหรอ
เยอะมากเลยเนาะ
ให้เห็นลานกลางเต็นท์ข้างหลัง
พี่บอยอยู่นี่ก่อนครับ เข้าก่อนเลยครับ เข้าไปนั่งพักเลยครับ
ค่ะ
ขอทำแคมป์แป๊บนึงครับ แต่ทำให้พักแล้วครับ
ให้ช่วยทำแคมป์ไหม
ได้ครับพี่ปลูกเป็นป่ะผมยังปลูกไม่เป็น
เราไปกับมี่ไปหินกูบ ภูเก็ตลูกโกรเพราะงั้นสามารถจะไปดู YouTube ย้อนหลังได้นะคะ อย่าลืมกด subscribe
<laughs> สวยมากเลยเนาะ
อืม
ชอบจังอันเนี้ยมันถ่ายมาแล้วไม่สวยนะ ด้วยตาเปล่ามันสวยกว่าเยอะเลยดูดิอันนั้น
อ๋อ มันนานมากแล้ว มันเกราะ มันเกราะมากจับปุ๊บถ้าเท้าตัวมันก็ไปทั้งตัวเลยนะครับ
เราจะไปน้ำตกสายทิพย์กันใช่ไหม
ตอนนี้นะคะกำลังจะปล่อยมิมี่กลับสู่ป่า <laughs> ด้วยการที่
ไม่ค่ะจะมีไปที่ไหนมีไปที่นั่น
<laughs> ด้วยการที่เราจะยืนดูอยู่ตรงนี้
ปล่อยปล่อยไม่ต้องจับ
<laughs>
<laughs> ยืนรอ
นี่เขากำลังปีนกันใหญ่เลย
ปล่อยมันลงมาเลย
เออ
เชื่อไหมเสือหินมันก็ลงมา ปล่อยมันลงมาผลักมันลงมาเลยก็ได้ไปก่อนผลักมันลงมาเลย ระวังหิน ลองยืนก่อน
ต้องจะเป็นไหนมาคะ
ลองยืนก่อนยืนอย่างนี้ก่อนอ่ะหยบก่อนครับ ยืนอย่างเงี้ยอ่ะยืนอย่างเงี้ยเห็นป่ะไม่ร่วงยังไงก็ไม่ร่วงอยู่ยังไงก็ไม่ร่วงแต่เกร็งข้อแขนไว้เนี่ยยังไงก็ไม่ร่วง โอเคถึงแล้ว
มันไม่รู้ว่าขวา
เอาเลยซึมิลงแบบสวยๆเลยนะเนี่ย อยู่ในกล้องไหมคะ <laughs>
ขึ้นไปได้ก็ขึ้น
ถ้าไปมากกว่านี้คืออะไรเป็นเหว
เหมือนกัน
ตอนนี้พวกเราเดินมาตามทาง trailhead เอ้ยไม่ใช่ trail trail ที่จะไปไหนบ้างก็ไม่รู้
คุณนางเอกของเราค่ะ ไม่ศึกษาข้อมูลมาก่อนเลย
จำได้ จำได้แต่อาทิตย์อัสดง
ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่หลักเขต
ตอนนี้ ใช่แล้ว
หลักเขตที่แบ่ง เอ่อ ประเทศไทย
ไทยกับลาว
กับลาว
ซึ่งตอนแรกเราหลงทาง อ้าว <laughs> ก็คือตอนแรกอะเราหลงทางกัน แล้วก็ มีอะไรมา มีเดิน
อันนี้อย่างนี้อย่างนี้
อันตรายจัง เราหลงทางกันไปแล้ว แล้วก็แบบว่าเดินย้อนกลับมาอีกรอบเพื่อจะไปหลักเขตไทยลาวนะคะ
อืมอืม
ตรงนี้ก้าวข้ามไปก้าวเดียวก็เป็นประเทศลาวแล้ว ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ออกจากประเทศในช่วงโควิดนี้
อ่ะจริงด้วย เมื่อกี้ฝนก็ตกนะ ฝนตกมาเป็นระลอก ตกหยุด ตกหยุด ตกอย่างนี้ เราเลยเผลอกางร่มไว้ตลอดเวลา เดี๋ยวจะเก็บร่มก่อน อันนี้ดอกหงอนนาคนะคะ ที่ภูสอยดาว อันนี้ดอกมณฑา
เปิดมาก็หัวเราะเลย จะบอกว่าตอนเนี้ยหลังจากที่เราเดินหาทางมานานมากนะคะ เราก็มาถึงจุดหลักหมุดที่บอกว่าเราอยู่แบบถ้าข้ามไปจะเป็นประเทศลาวแล้ว ก็พี่แมวบอกว่าถ้าเราข้ามไปลาว เราก็จะต้องเรียกผู้ว่า พากลับมา
เรามาถ่ายตรงนี้นะคะ ก็แปลว่าเรามาอยู่ประเทศลาวแล้ว ก้าวกลับไปใหม่
จริงปะ
อือฮึ
ไหนข้ามประเทศบ้าง
ข้ามประเทศเลยเชิญ
ว้าว ข้ามประเทศแล้ว
เดี๋ยวมิจะวนไปวนมาให้ดู
ประเทศลาว
ข้ามประเทศไทยแล้วก็ลาว ไทยแล้วก็ลาว
โอ้ยรู้สึกได้ไปเที่ยว เราได้ออกนอกประเทศแล้ว เออ แล้วอย่างนี้ไม่เห็นต้องใช้แบบ อะไรนะ พาสปอร์ตอะ
โถสุมิด่านไม่อยู่ตรงนี้ <laughs> เขาบอกว่าหายไปทางนี้เหรอ จุดชมวิว
วิวนี้ปะ
ไม่ใช่วิวนี้
วิว
วิวนี้
อ้าวไม่ใช่วิวนี้เหรอ
วิวนี้ วิวนี้ ข้างนี้ก็มี
ยังอยู่ ทำไมของเราหายหมดเลย ทำหายหมด
อภินันทนาการโดยน้องสามคนด้านหลัง <laughs>